สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็มาส่งน้องแมทแล้วนะคะ ไปโรงเรียน หลังรถรู้สึกว่าของจะเยอะเพราะว่าต้องเอาของไปส่งด้วยแพ็คเสร็จเมื่อคืนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวไปไว้ที่โรงงานนะคะ เดี๋ยวเขาจะมารับตอนบ่ายๆ ตอนนี้คุณพ่อกลับมาถึงบ้านแล้วนะคะ ตั้งแต่ไปที่โมร็อกโกครั้งที่แล้วเนาะกุ้งบอกว่ากุ้งจะนำบรรยากาศแล้วก็คลิปมาให้ทุกคนดูว่าเป็นยังไงบ้าง เพราะเราก็ไม่ได้ไปเนาะ นี่มาถึงเดี๋ยวแดดก็จะเดินทางอีกแล้วค่ะ แดดจะไปเมืองไทยอีกแล้วนะคะ อีกอาทิตย์อีกอาทิตย์หนึ่งอาทิตย์หน้าเดี๋ยวแดดต้องจะกลับเมืองไทย วันนี้นะคะ กุ้งก็เลยจะนำคลิปนะคะ บรรยากาศภาพในการเปิด พิธีเปิดโรงงานใหม่นะคะ ที่โมร็อกโกมาให้ทุกคนได้ชมเดี๋ยวยังไงไปชมกันก่อนเนาะเดี๋ยวกุ้งจะกลับมาคุยด้วยกันอีกครั้งค่ะ
أول شركة إذن ستقدم مشروعها هي شركة كندية تختص في إنتاج الآلات العملاقة الخاصة بصناعة الألومنيوم.
Our profits were sixteen percent, rather high. Uh, to me, pro- profit in a business means doing two things. Efficient than your competition, you can make.
يبغى يدوزوا على المغرب، ينفيستيو في المغرب باش اكسبورتيو l'Europe, surtout l'Europe en, en général. Donc le مشروع ديال Castool, je pense que ça va être dans les quatre-vingts personnes au départ, ça peut aller jusqu'à deux cents personnes.
We plan to start uh, designing a building this fall.
أول أمر سنقوم به هو مباشرة عملية بناء المقر بشكل هندسي جديد على مدى
We'll start construction uh, between now and January. It'll take us twelve months to build the, the facility.
اثني عشر شهر. وستنطلق الأشغال في شهر يناير
Uh, Don Cullen will be in charge of putting machinery in
على أن نبدأ التصنيع عام ألفين وواحد وعشرين.
in the fall of two thousand twenty, and we hope to start production in twenty twenty-one.
بعدها تقدم مستثمر آخر إسباني أمام أعضاء اللجنة.
Les propriétaires des- du Vatican. D'après ce qu'on vient de me dire.
Des membres présents. La commission émet un avis favorable à la demande d'implantation présentée au nom de la société Castool quatre-vingt-dix Sarlo, société en cours de constitution.
بسم الله. بطبيعة الحال من بعد ما استمعوا السيدات والسادة أعضاء اللجنة الإقليمية.
เป็นไงกันบ้างคะทุกคนได้ดูบรรยากาศนะคะ โดยรวมนะคะ กุ้งก็เลย นำมาให้ให้ชมนะคะ เป็นบางช่วงบางตอนเนาะเพราะว่า คลิปวิดีโอเยอะมากแล้วก็รูปเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะกุ้งต้องแบบเนี่ยต้องมานั่งไล่ทำเพราะว่ากุ้งจะต้องทำอีกหนึ่งคลิปนะคะ แล้วก็ไปลงที่ช่องของบริษัทเนาะเกี่ยวกับเป็น marketing นะคะเป็นงาน marketing แต่ว่าก็เลยดึงมาบางช่วงบางตอนนะคะ มาให้ทุกคนได้รับชมกันเพราะว่าตัวกุ้งเองก็ไม่ได้ไปนะคะ ก็เลยอยากจะมาชมพร้อมๆกับทุกๆคนเนาะ ในคลิปนะคะเราก็จะเห็นบรรยากาศรอบๆบรรยากาศทั่วๆไป ซึ่งคนวันนั้นคนไปประมาณประมาณแค่ประมาณห้าสิบคน เพราะว่า เราก็ได้เชิญเฉพาะบุคคลสำคัญด้วยเนาะแล้วก็ ลูกค้าเป็นบางบริษัทแล้วก็ partner ของเรานะคะ จะมีท่านหนึ่งนะคะที่เป็นผู้หญิง ผมบลอนๆนะคะประมาณนี้นะคะเป็นนั่นก็คือท่านเอกอัครราชทูตแคนาดานะคะประจำประเทศโมร็อกโกค่ะท่านก็ให้เกียรตินะคะไปร่วมงานเปิดโรงงานด้วยแล้วท่านก็พูดกับคุณพ่อว่าท่านมีความภูมิใจมากๆที่บริษัทแคนาเดียนเนี่ยไปเปิดที่นั่นนะคะเพราะว่าความความที่แบบประเทศนั้นอะจริงๆนะตัวกุ้งเองกุ้งยังไม่รู้จักประเทศโมร็อกโกเลยกุ้งยังไม่รู้จักเลยกุ้งก็เพิ่งรู้จักตอนที่บริษัทน่ะไปไปซื้อที่เพื่อจะเอาไปก่อตั้งโรงงานนี่แหละกุ้งก็เพิ่งทราบเอาจริงๆนะกุ้งก็เพิ่งทราบแล้ว กุ้งจะบอกว่าตอนที่ปีสองพันสิบเก้าค่ะคลิปคลิปเลขต้นต้นคลิปอะที่กุ้งพาให้ให้ดูน่ะที่กุ้งอ่าที่กุ้งนำขึ้นมาให้ดูปีนั้นนะคะคุณพอก็ไปทำสัญญานะคะกับรัฐบาลของโมร็อกโกเนาะแล้วสัญญาตัวนั้นนะคะมีเนื้อความมีเนื้อความประมาณว่า อ่ะเอาเอาแค่เนื้อความที่แบบว่าไม่ค่อยได้เจอที่ไหนดีกว่าอาจจะไม่เคยเจอที่ไหนก็ได้เพราะคุณพอบอกว่าผมก็ไม่เคยเจอเลยก็คือเรานะคะ อ่าไปซื้อที่ดินนะคะเป็นของนิติบุคคลเพื่อจะก่อสร้างโรงงานแล้วทางรัฐบาลโมร็อกโกนะคะให้เงินกลับมา จากที่เราซื้อที่ดินอ่ะคือสามเท่า สมมุติว่าอันนี้กุ้งขอเป็นสมมุติให้ฟังเนาะสมมุติว่าเราซื้อที่ดินไปหนึ่งล้านเหรียญ รัฐบาลโมร็อกโกนะคะให้เงินเครดิตเรากลับมาคือสามล้านเหรียญเพราะว่าเราเหมือนแบบว่าไปสร้างงานไปสร้างความมั่นคงไปสร้างความมั่นใจให้กับประเทศของเขานะคะเขาก็เลยเหมือนแบบกุ้งก็เพิ่งรู้แล้วก็คุณพอบอกว่าผมไปทำที่ประเทศไทยยังไม่มีแบบนี้เลยนะ <laughs> ผมก็ไม่ได้อะไรคืนเลยนะอะไรอย่างเงี้ยซึ่ง จริงๆอ่ะโรงงานเราเราเราหมดไปมากกว่านั้นเพียงแต่ว่า ก็เป็นเงินส่วนหนึ่งที่เรารู้สึกว่าเอ้ยเราได้มาจากรัฐบาลเขานะเขาสนับสนุนงานของเราอะไรอย่างเงี้ย กุ้งก็ไม่รู้ว่าทำไมเขาถึงไปเปิดที่นั่น <laughs> เอาจริงๆอะกุ้งกุ้งแทบจะหาสาเหตุกุ้งก็ยังงงว่าทำไมเขาไปเปิด แต่เขาบอกว่าตรงนั้นน่ะ เป็นอ่าประเทศโมร็อกโกเป็นประเทศที่อยู่ ในทวีปแอฟริกาเหนือคืออยู่สุดเลยนะคะ แล้วอีกฝั่งหนึ่งก็คือประเทศสเปน แต่กุ้งเข้าใจตอนแรกว่าเป็นยุโรปแต่ไม่ใช่นะคะ ก็คือเป็นแอฟริกาเหนือเพียงแต่ว่าเรามีฐานผลิต เราสามารถที่จะบริการให้ลูกค้าฝั่งยุโรปได้ ซึ่งเราก็จะมีลูกค้าแบบหลายประเทศมากที่นั่นน่ะ ทีนี้อย่างเมืองไทยเราก็จะมี Castool หนึ่งแปดศูนย์ ที่เราดูแลทั้งเอเชียเลยนะคะ แล้วก็รวมถึงออสเตรเลียแล้วก็นิวซีแลนด์ด้วย ส่วน Castool เก้าสิบ เนี่ยก็ดูแลฝั่งยุโรป แล้วก็ส่วน Castool ที่นี่ก็ดูแลฝั่งอเมริกานะคะ แล้วก็ปีหน้านะคะเราก็จะไปสร้างโรงงานอยู่ประเทศเม็กซิโกอีกที่หนึ่งค่ะ เพราะว่าตรงนั้นเราก็มีลูกค้าค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ แล้วบริษัทที่จะสร้างคือเออโรงงานที่จะสร้างคือใหญ่กว่าโรงงานที่นี่ด้วย ใหญ่กว่าโรงงาน Castool ที่แคนาดาด้วยนะคะ กุ้งก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมเขาถึงไปสร้างใหญ่ที่นั่น แล้วก็ให้ชื่อว่า Castool ยี่สิบห้า ค่ะ ก็คือ ยี่สิบห้า นั่นเองแต่ทีเนี้ยหลายๆคนก็ถามว่า เอ๊ะทำไม Castool ถึงมีชื่ออย่างนี้ ก็อย่างนี้ค่ะ ก็คือ center ของเราเนี่ย เราเอาแคนาดาเป็น center นะคะ เป็นศูนย์กลางก็คือ Castool Tooling System นะคะ พอไปเปิดที่เมืองไทยก็จะประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะคะ จากประเทศจากประเทศแคนาดานะคะ ก็ไม่ถึงกับหรอก ไม่ถึงกับ หนึ่งร้อยแปดสิบหรอก เพียงแต่ว่าก็หยวนหยวนไป ก็ประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา เราก็เลยเรียกว่า Castool หนึ่งร้อยแปดสิบ นะคะ แล้วก็ไปเปิดอยู่ที่โมร็อกโก ก็เรียกว่า Castool เก้าสิบ หรือ Castool เก้าสิบ ก็คือ เก้าสิบ องศา ทีนี้เราก็ไปเปิดอีกฝั่งหนึ่งอยู่ที่เม็กซิโก ซึ่งอยู่ด้านล่าง อยู่ด้านล่างของ Castool แคนาดา เราก็เลยเรียกว่า Castool ยี่สิบห้า นะคะ คือ Castool ยี่สิบห้า นั่นเองนะคะ นี่ก็คือที่มาของชื่อบริษัททำไมเราถึงตั้งแบบนี้แบบคนมีนะ ขนาดผู้บริหารในบอร์ดเองยังถามว่า คุณถามคุณเพราะว่าทำไมคุณถึงตั้งไม่ตั้งแบบ Castool Mexico Castool Thailand Castool Morocco อะไรอย่างเงี้ย คุณบอกว่า มันไม่ใช่อ่ะ มันมันจะต้องมีเอกลักษณ์ของความเป็น Castool อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเขาก็เลยใช้ number นะคะ ใช้เลขในการบ่งบอกสถานที่อะไรอย่างเงี้ยเนาะ ซึ่งก็เป็นคุณพอเนี่ยเป็นคนคิดอะไรที่แบบค่อนข้างที่จะแตกต่าง อืมค่อนข้างจะแตกต่างนี่ก็วิสัยทัศน์ค่อนข้างที่จะกว้างแล้วก็แตกต่างกับคนอื่นจริงๆนะคะ นี่ก็เป็น บรรยากาศโดยรวมนะคะ ที่กุ้งนำมาให้ทุกคนได้ชม แล้วก็พอตอนเช้าเนี่ยพอจะมีงานเนาะมีงานเปิดงาน speech แล้วก็หลายๆท่านก็ขึ้นไปพูด คุณพอก็ขึ้นไปพูดก็บางช่วงบางตอนเนาะ แล้วก็หลังจากที่เสร็จจากพิธีการแล้วนะคะ ตอนบ่ายนะคะ เราก็นำสิ่งของไปบริจาคให้กับประชาชนนะคะ ที่อยู่ นอกเขตของอุตสาหกรรมของ free zone นะคะ ของเมืองคณิษฐา เขาเรียกอะไรเคนิทรา เวลาสำเนียงฝรั่งออกเขาจะบอกคณิตราอะไรอย่างเงี้ย แต่กุ้งกุ้งเรียกเรียกเป็นเหมือนสำเนียงไทยก็พึงคณิตรา คณิตรากุ้งก็เรียกคณิตราเขาก็เรียกคณิคณิเคนิทราอะไรเงี้ยหรือกุ้งยังไม่แน่ใจเลยว่าสรุปออกเสียงยังไงนะคะ ก็จะเป็น K E N I T R A นะคะ ก็คือกุ้งก็อ่านว่าเคนิทราคณิธานั่นแหละ ตอนบ่ายนะคะเราก็ได้ ไปบริจาคสิ่งของไม่ใช่สิ่งของเป็นคล้ายๆอาหารในการอาหารแห้งหรือสิ่งในการดำรงชีพนะคะ ให้กับประชาชนที่อยู่นอกเขต free zone เนาะเขตอุตสาหกรรม free zone ที่เขาเรียกก็จะเป็นชุมชนนะคะ ค่อนข้างที่จะยากไร้นิดนึงนะคะ แล้วคุณพ่อบอกว่าผู้หญิงอะแข็งแรงมาก คือกล่องที่เขาไปบริจาคค่ะในนั้นก็จะมีน้ำตาลนะคะ มีน้ำตาล มีน้ำมัน แล้วก็มี อ่าสิ่งของเป็นของแห้งที่ไป ทำอาหารนะคะหนึ่งกล่องนะคะก็ประมาณยี่สิบกิโลเกือบยี่สิบกิโลคุณบอกว่าประมาณสิบห้าถึงยี่สิบกิโลแล้วผู้หญิงนะคะแบบผู้หญิงเนี่ยตัวใหญ่ๆนะเขาก็จะแบกแบกใส่ไหล่นะคะปกติก็คือเราจะให้ครอบครัวละหนึ่งกล่อง แต่บางทีเนี่ย เขาก็จะมารับให้กับข้างบ้านด้วยหรือว่าให้กับเพื่อนบ้านนะเขาก็จะแบกใส่บ่าหนึ่งกล่องนะคะแล้วก็อยู่บนหัวอีกหนึ่งกล่องคุณพ่อบอกคุณพ่อแบบว้าวโอ้ my god อะไรเงี้ยแล้วเขาบอกเป็นผู้หญิงที่แบบแข็งแรงมากอะไรอย่างเงี้ยอย่างที่บอกว่าตัวกุ้งเองก็ไม่ได้ไปนะคะก็เลยมาได้ชมกับพร้อมกับทุกๆคนนี่แหละแล้วนี่นะคะก็เป็นบรรยากาศนะคะของงานเปิดตัวนะคะเปิดโรงงานใหม่ที่ประเทศโมร็อกโกกุ้งจะบอกว่าหลังจากที่มีการเปิดโรงงานไปแล้วนะคะวันรุ่งขึ้นเชื่อไหมว่ากุ้งได้รับใบสมัครงานแบบคือนาทีต่อนาทีเลยอะแล้วแบบเฮ้ยแล้วเพราะว่าในนั้นนะเขาจะลงข่าวด้วยนะคะเขาจะมีช่องทีวีอะค่ะมามาถ่ายทอดด้วยเออมามาทำข่าวอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีทั้งในชุมชนแล้วก็มีของประเทศด้วยมาทำข่าวซึ่งก็จะเห็นแบบการเปิดตัวบริษัทอะไปทุกช่องของเขาเลยอะแล้วแบบ คือคือหลังจากนั้นอะกุ้งก็ได้รับแบบอีเมลอะแบบเฮ้ยสมัครงานเฮ้ยสมัครงานเฮ้ยสมัครงานอีกแล้วคือปกติเนี่ยกุ้งได้รับแค่แบบจากโมร็อกโกนะกุ้งจะได้รับประมาณวันอ่าหนึ่งถึงสองอ่าเรซูเม่ต่อวันเพราะว่าเราอะยังไม่ได้ประกาศไม่ได้ประกาศรับพนักงานเพราะเราประกาศรับไปแล้วใช่ไหมคะเราก็ได้พนักงานมาแล้วพอคนที่นั่นนะคะเขาเห็นว่ามีบริษัทเปิดใหม่แล้วก็ออกทีวีด้วยอ่ะมันก็เป็นเหมือนการโฆษณาใช่ไหมโอ้โหทีนี้บริษัทอ่าเรซูเม่มาล้นหลามมากแล้วชื่อคนที่นั่นจะคล้ายกันมากเลยนะแบบมูฮัมหมัดอะไรอย่างเงี้ยก็จะคล้ายกันมากชื่อแบบเพนแขกๆอ่ะกุ้งเลยแบบฉันจะทำไงเนี่ย <laughs> แล้วแล้วบางทีแบบมาแบบบางทีก็มาแบบมาเหนือเมฆเลยนะ <laughs> กุ้งอ่านกุ้งอ่านเลยไปสมัครเลยแบบ มาเหนือเมฆเลยขอเป็นผู้จัดการเลยนะคะขอเป็นผู้จัดการแผนซึ่งในความเป็นจริงแล้วก่อนที่เราจะตั้งโรงงานอ่ะเราจะต้องมีผู้จัดการแล้วนะคะผู้จัดการแผนผู้จัดการออฟฟิศอะไรอย่างเงี้ยคือเราต้องมีก่อนแล้วมันไม่สามารถที่จะแบบมีโรงงานก่อนแล้วจะมีผู้จัดการทีหลังนะกุ้งก็แบบโอเคก็ไม่เป็นไรกุ้งก็ forward อีเมลไปให้กับ พนักงานที่นู่นนะคะ ผู้จัดการที่อยู่ที่นู่นกุ้งก็ forward ไปแบบ คือแต่ละวันน่ะคือได้รับเยอะมากเลยเงี้ย บางคนก็โทรเข้ามาแต่กุ้งอ่ะเป็นคนที่ไม่ได้รับโทรศัพท์ก็จะเป็นพนักงานเซลล์ที่เขารับเขาก็จะคอยรับแบบอ่าที่นี่เป็นที่แคนาดานะอะไรอย่างเงี้ยเอ่ออันนั้นอ่ะคุณก็ต้องรอติดตามบนเว็บไซต์ เพราะว่าเราเราอ่ะเรายังไม่ได้เปิดรับอะไรอะไรเงี้ย คุณก็ส่งใบสมัครไปก่อนละกันอะไรเงี้ย ซึ่งก็เป็นอะไรที่แบบ อืมมันทำให้เรารู้ว่า พอเราเปิดตัวไปปุ๊บนะใบสมัครล้นหลามมาก แต่ก่อนหน้านี้กุ้งก็จะรับของประเทศอินเดียค่อนข้างที่จะเยอะนะเวลากุ้งรับของแคนาดานะแต่ของเมืองไทยก็มีบ้างนะ มีมีบ้างแต่ความที่ว่าเราก็ รับใบสมัครมาแต่เราก็ไม่ได้เรียกสัมภาษณ์นะคะ เพราะว่าเราก็ไม่ได้ต้องการพนักงานคือต้องพนักงานตอนนี้ของเราคือครบแล้วนะคะ เราก็เลยไม่ได้เรียกอะไรเนาะ แล้วก็จะบอกว่าคืออย่างที่บอกว่าโมร็อกโกเขาใช้สามภาษานะคะ คือเขาใช้ภาษาอังกฤษ แต่ภาษาอังกฤษอะค่อนข้างที่จะน้อยนะ แล้วก็พูดภาษาฝรั่งเศส ซึ่งฝรั่งเศสแล้วก็ภาษาอาหรับิกอีกภาษาหนึ่งอะ เขาเรียกภาษาอะไรเขาเขาเขาเรียกอาหรับิก เพราะเรซูเม่ทุกอันนะคะที่ที่กุ้งได้รับอะ ส่วนใหญ่เป็นภาษาฝรั่งเศสหมดเลย แล้วก็เป็นภาษาก็จะมีอาหรับิกแซมแซมมาบ้าง แต่พนักงานของเราที่อยู่ที่นั่นนะ ทุกคนพูดได้สามภาษาหมดเลยนะคะ คืออาหรับิกฝรั่งเศสแล้วก็อังกฤษค่ะ แต่ว่าสำเนียงก็จะแบบ สำเนียง สำเนียงไปทางฝรั่งเศสอะกุ้งก็แบบ กุ้งก็ไม่ค่อยเข้าใจเหมือนกันเนาะบางทีแบบ เออเขาพูดภาษาอังกฤษแต่เป็นสำเนียงฝรั่งเศส แล้วเป็นฝรั่งเศสฝรั่งเศสนะคะไม่ใช่ฝรั่งเศสแบบแคนาดา แล้วก็แบบเออแต่ว่าพนักงานทุกคนค่อนข้างที่จะมีความสามารถ แล้วก็ทุกคนเนี่ยคัดคัดมาจาก conference นะคะ เพราะว่าคุณพอไม่ได้ไปเจอตัว แล้วก็แม้กระทั่งผู้จัดการที่ product production นะคะที่รับเขาก็ไม่ได้ไปเจอตัวตอนแรกก็คือทุกอย่างทุกอย่างคือ conference หมดเลย เราสัมภาษณ์กัน เราสัมภาษณ์กันผ่านจออย่างเดียว กุ้งยังจำได้ว่าครั้งหนึ่งกุ้งเคยไปจอยคุณพอแล้วก็คุณพอก็แบบ this is my wife <laughs> บางทีกุ้งไม่ได้ไปสัมภาษณ์เขาแต่บังเอิญกุ้งเดินเข้าไปส่งงานแล้วเขาก็คุณพอบอกมานี่มานี่มานี่ this is my wife แล้วเขาก็บอกว่า say hi <laughs> ซึ่งเป็นอะไรที่แบบตลกมากๆอ่ะแต่จะบอกว่าพนักงานทุกคนที่เราคัดมาเนี่ยก็จะแบบ ค่อนข้างที่จะเป็นคนที่มีความสามารถมากๆ แล้วก็ผู้หญิงที่ทำงานตอนนี้รู้สึกว่ามีผู้หญิงสามคน ทุกคนน่ารักหมดเลยเดี๋ยวกุ้งต้องขอโอกาสนะคะ ต้องต้องมีโอกาสแน่ๆที่จะไปเจอเขาอาจจะเร็วๆนี้แหละ เอาเป็นว่านะคะ เดี๋ยวติดตามชมในการรอกันไปก่อนว่าช่วงไหนนะคะ กุ้งจะพาไปชมประเทศโมร็อกโกค่ะ เดี๋ยวยังไงก็รอติดตามชมกันเนาะเพราะกุ้งก็บอกไม่ได้ว่าเมื่อไหร่นะคะสำหรับวันนี้คลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนนะคะ ขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพด้วยเนาะแล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ